หลายๆคนคงรู้จักและเคยได้ยินคำว่าอินโฟกราฟิกกันบ่อยๆแต่ส่วนใหญ่แล้วยังไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงของคำว่าอินโฟกราฟิกนั้นคืออะไรอินโฟกราฟิกนั้นมาจากการผสมคำระหว่าง Information และกราฟิกอินฟ o r m เมชันหมายถึงสารสนเทศหรือข้อมูลข่าวสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นข่าวความเคลื่อนไหวข้อมูลความรู้ไอเดีย ข้อมูลสถิติการรายงานผลต่างๆการรายงานเหตุการณ์หรือสถานการณ์เป็นต้นกราฟิกหมายถึงภาพในรูปแบบดิจิตอลซึ่งสร้างด้วยคอมพิวเตอร์หรือภาพที่แสดงผลผ่านคอมพิวเตอร์รวมถึงอุปกรณ์ที่คล้ายคลึงกันเช่นแท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟนเป็นต้นเมื่อรวมกันแล้วอินโฟกราฟิกหมายถึงการนำข้อมูลหรือความรู้มาสรุปเป็นสารสนเทศ โดยใช้ภาพกราฟิกเป็นเครื่องมือสำคัญนั่นเองครับซึ่งอินโฟกราฟิกจะประกอบไปด้วย2ส,ส่วนหลักๆคือข้อมูลหรือตัวหนังสือและภาพกราฟิกอินโฟกราฟิกเป็นการแสดงข้อมูลหรือความรู้ต่างๆที่มีเนื้อหาเป็นจานวนมากที่ผ่านการวิเคราะห์และสรุปออกมาให้อยู่ในรูปแบบของภาพเพื่อให้ผู้ที่พบเห็นเข้าใจในเวลาอันรวดเร็ว เพียงแค่ดูโดยไม่ต้องมีคำอธิบายเพิ่มเติมซึ่งอินโฟกราฟิกนั้นสามารถนำไปใช้ร่วมกับศาสตร์ต่างๆได้เพื่อใช้สรุปเนื้อหาที่มีความซับซ้อนและมีจำนวนมากให้สามารถเข้าใจได้ง่ายๆและจบในภาพเดียวด้วยเหตุนี้อินโฟกราฟิกจึงเหมือนพระเอกขี่ม้าขาวผู้เข้ามาจัดการกับข้อมูลตัวเลข ตัวอักษรที่เรียงรายเป็นตับเหมือนยาขมให้กลายมาเป็นภาพที่สวยงามเหมาะสำหรับผู้คนในยุคไอทีที่ต้องการเข้าถึงข้อมูลหาสาลในเวลาอันจำกัดเหตุผลเพราะมนุษย์ชอบและจำภาพสวยๆได้มากกว่าการอ่าน โดยปกติสมองของมนุษย์มีการรับรู้ข้อมูลผ่านประสาทสัมผัสและตัวรับประสาทสัมผัสในร่างกายร้อยละ70อยู่ที่ดวงตาอินฟโฟกราฟิกจัดอยู่ในรูปแบบการเรียนรู้โดยการมองซึ่งประโยชน์และพลังของอินฟโฟกราฟิกนั้นมีอยู่มากมายสรุปได้ดังนี้ครับ 1. ช่วยให้การนำเสนอข้อมูลข่าวสารนั้นๆดึงดูดความสนใจของกลุ่มเป้าหมายได้มากขึ้น พราะใช้ภาพกราฟิกเป็นตัวเล่าเรื่องช่วยสร้างความสนใจแปลกตาและเกิดการจดจำได้ดีกว่าและนานกว่าการใช้ข้อความสื่อสารเพียงอย่างเดียว 2. ช่วยให้เข้าใจเนื้อหาสาระที่มีเป็นจำนวนมากได้ง่ายขึ้นและรวดเร็วขึ้นเพราะข้อมูลในอินโฟกราฟิกผ่านการสรุปเรียบเรียงให้สั้นกระชับเข้าใจง่ายสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา 3. ช่วยพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์และยกระดับความสามารถในการคิดและพัฒนาการจัดการกับแนวคิดทำให้ผู้รับสารมีความจําในเรื่องที่รับรู้เพิ่มมากขึ้น 4. อินฟโฟกราฟิกสามารถแสดงผลได้หลากหลายรูปแบบเช่นภาพนิ่งในวารสารภาพเคลื่อนไหวผ่านทางโทรทัศน์หรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ทำให้สามารถเผยแพร่ข้อมูลได้อย่างรวดเร็วโดยการสื่อสารด้วยอินโฟกราฟิกนั้นมีจุดเด่นคือง่ายต่อการทําความเข้าใจเนื้อหานั้นๆช่วยให้ผู้รับสารสามารถจดจําข้อมูลได้ดีกว่าประหยัดเวลาในการศึกษาข้อมูลและยังสามารถดึงดูดความสนใจได้มากกว่าอีกด้วยนอกจากนี้การนำข้อมูลไปเผยแพร่ต่อได้ง่ายและดูเป็นมืออาชีพอีกด้วย อินโฟกราฟิกไม่ได้มีแค่ประโยชน์อย่างเดียวนะครับแต่ก็มีข้อจำกัดอยู่ด้วยเช่นกันดังนี้ 1. อาจเกิดความเข้าใจไม่ตรงกันเพราะการตีความและการคิดวิเคราะห์ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน 2. ต้องใช้เวลาในการรวบรวมข้อมูลและแปลงข้อมูลรวมถึงความคิดสร้างสรรค์และความเข้าใจข้อมูลอย่างลึกซึง้งและถ่องแท้ ในการสร้างอินโฟกราฟิกที่นำไปสู่ความรู้ที่ต้องการหลายท่านคงเกิดคำถามว่าแล้วงานอินโฟกราฟิกนั้นเหมาะกับงานแบบใดบ้างสามารถจัดหมวดหมู่ใหญ่ๆได้ดังนี้ 1. สาระความรู้ 2. how to 3. การจัดอันดับ 4. ข้อมูลที่เน้นนำเสนอตัวเลข 5. การรณรงค์หรือกระตุ้นเตือน 6. โฆษณา 7. ข่าวสารความเคลื่อนไหว 8. งานวิจัยและการอธิบายผลสำรวจทักษะที่จำเป็นในการจัดทำอินโฟกราฟิกโดยปกติแล้วอินโฟกราฟิกจะประกอบด้วยการผสมข้อมูลกับการออกแบบเข้าด้วยกันจนเกิดการเรียนรู้ข้อมูลนั้นๆจากการมองรูปภาพดังนั้นในฐานะผู้สร้างจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องทำการคิด และแปลงข้อมูลออกมาเป็นการสื่อสารด้านภาพทักษะการคิดวิเคราะห์ทักษะในการเรียบเรียงและทักษะด้านการออกแบบจึงเป็นทักษะที่จำเป็นในการจัดทำอินโฟกราฟิกเพราะอินโฟกราฟิกต้องทำหน้าที่สื่อสารข้อมูลให้เข้าใจได้ง่ายโดยการแปลงข้อมูลที่มีเนื้อหาซับซ้อนออกมาเป็นภาพได้นั้นจำเป็นต้องตัดสินใจเลือกใช้และทิ้งข้อมูลให้เป็น เรียบเรียงและแบ่งประเภทข้อมูลให้เป็นและต้องเรียงลำดับความสำคัญของข้อมูลนั้นๆให้เป็นด้วยเพื่อนำข้อมูลมาเล่าเรื่องดังนั้นความสามารถในการวิเคราะห์และเรียบเรียงข้อมูลจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอีกทั้งการคิดและแปลงข้อมูลออกมาเป็นการสื่อสารด้านภาพให้มีประสิทธิภาพนั้นจำเป็นต้องมีความสามารถในการคิดให้เป็นภาพเพื่อสื่อสารข้อมูลให้เข้าใจง่าย เมื่อมองเห็นก็าสามารถที่จะเข้าใจข้อมูลที่ต้องการสื่อไปในทิศทางเดียวกันและมีใจความสำคัญสื่อถึงสิ่งที่ต้องการสื่อสารและทักษะสุดท้ายที่จำเป็นต้องมีคือทักษะการออกแบบออกแบบให้อินโฟกราฟิกออกมาสวยงามสื่อความหมายชัดเจนถูกต้องและใช้งานได้จริงสุดท้ายนี้ ทำไมถึงต้องเรียนรู้เรื่องอินโฟกราฟิกนั่นหรือครับหากคุณเป็นนักเรียนนักศึกษาและครูคุณสามารถใช้อินโฟกราฟิกนําเสนองานหรือทํารายงานส่งได้หากคุณเป็นเว็บมาสเตอร์คุณสามารถใช้อินโฟกราฟิกนําเสนอข้อมูลผ่านเว็บไซต์ได้หากคุณเป็นนักการตลาดคุณสามารถใช้อินโฟกราฟิกกับสื่อโฆษณาหลากหลายรูปแบบได้ หากคุณเป็นนักเขียนคุณสามารถนำเสนอเนื้อหาหนังสือในรูปแบบอินโฟกราฟิกได้ไม่ว่าคุณจะเป็นใครหรือทำอาชีพอะไรคุณสามารถประยุกต์ใช้อินโฟกราฟิกให้เกิดประโยชน์ได้ทั้งสิ้นครับ